และรางวัล BANG Award สองพันสิบสาม Boy of the Year ได้แก่ แกงส้ม
Boy of the Year แกงส้มธนภัทร Boy of the Year แกงส้มธนภัทร
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ผมไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสได้มารับรางวัลนี้นะฮะต้องบอกว่า เป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจมากๆจริงๆนะฮะขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับขอบคุณ เค เอส People ทุกคนนะครับที่อยู่ข้างๆผมมาตลอดนะฮะ ขอขอบคุณ แบงค์นะครับที่ อยู่เป็นเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะฮะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมในวันนี้ครับจะตั้งใจทำงานต่อไปนะฮะรางวัลนี้เป็นหนึ่งรางวัลที่จะอยู่ในใจแล้วก็ จะตั้งใจทำงานวงการนี้ต่อไปครับผมขอบคุณมากๆครับ
ถ้าเดี๋ยวก็อยู่ด้วยกันก่อน เพราะโชว์ต่อไปเนี่ยเป็นโชว์จากเพื่อนๆน้องๆของแกงส้มเอง ช่วยพูดส่งเข้าให้นิดหนึ่ง
ก็ พวกเราเดอะสตาร์นะครับ มีกันมาทุกๆปีนะฮะยังไงก็อยากจะขอฝากนะครับน้องๆรุ่นใหม่แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับเดอะสตาร์ที่มาก่อนด้วยนะฮะยังไงก็ ขอให้รักพวกเราเดอะสตาร์นะครับเป็นครอบครัวนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูโชว์เด็ดๆนะครับจากครอบครัวของผมครับเดอะสตาร์ครับผม
ค่ะพร้อมแล้วเชิญชมโชว์จากเดอะสตาร์ค่ะ